สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มื้อนี้มาเที่ยวบึงจ้ะ ทะเลแม่น้ำจืดอีกแล้ว บรรยากาศดีจ้า จากที่อาทิตย์หนึ่งฝนตกตอนนี้มื้อนี้มีแดดจ้ะ พระเอกหนูนอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่ โอ๊ย มันย้อนแสงจ้ะ หันมาทางนี้ก็บ่ได้เด็กน้อยอยู่นี่จ้ะก็เจ้าพาลูกเพิ่นนั่งอยู่นี่ ยันเขาเจ้าว่า ทางหลังแง่ไปนี่กันคนนั่งจ้ะ ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งแม่น้ำนี่ล่ะงามๆ คนหลายเด้อจ้ะเบิ่งเบิ่งฝั่งตรงข้าม อันนั้นจักรยานห่อข้าวเด้อนั่นจ้ะอันนั้นห่อข้าว ห่อข้าว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะคนฝั่งตรงข้ามพี่น้องเห็นบ่ มาเสียบ้าง พุ่นน่ะ คนอยู่แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามหลายๆ เด็กน้อยเล่นน้ำแม่หนาวๆปานใดเด็กน้อยก็เล่นน้ำพี่น้อง พาเบิ่งพาเบิ่งจากข้าว พุ่นน่ะ ปกติไป พกผ้าห่มมาพร้อมจ้ะหนาว ผ้าห่ม เสื้อแขนยาวสองสั้น แดดออกแต่ว่าหนาวอยู่จ้ะสำหรับหนูแต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่หนาว ฝรั่งบ่ใส่เสื้อแขนยาวแหมหนูละเงิด
What?
แต่ว่าพระเอกหนูนอนอยู่นี่ เห็นแต่ตีน
Maybe.
นอน สลีป เด็กน้อยหลายหลายจ้ะเด็กน้อยเล่นน้ำเด็กน้อยฝรั่ง หนาวปานใดก็พาลูกมาเล่นน้ำ บรรยากาศงามเนาะ หนูว่าสินอนจักตื่นอยู่ แต่ว่าหั้งถ่าเฮ็ดการบ้านจ้ะมื้อนี้ครูมอบหมายให้เฮ็ดการบ้านทางออนไลน์ <laughs> ถ้าหมู่อีกคนนึงตอบกลับมาหมู่บ่ทันได้ตอบกลับจ้ะเลยเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งความงามบึง ชมบรรยากาศบึงไปท่าไปก่อน มีเป็ดด้วยจ้ะมื้อเช้านี่เป็ด ไปทางไหนเหรอบุล่ะเป็ดมีฮอดมีแม่มีฮอดเป็ดแม่เป็ดลูกมีฮอดลูกเป็ด เป็นตาฮัก อันนี้พายุนตัวนี้ก็เป็นตาฮักจ้ะ <laughs> พายุนตัวนี้ก็เป็นตาฮักพายุนตัวนี้ก็เป็นตาฮัก นางเอกของเรื่องตื่นแล้วจ้ะ นางเอกของเรื่องตื่นแล้ว สวัสดีครับแม่มาที่หลังโม
สวัสดีครับ
เอา ยังว่าสวีทสเวิร์ดอีหยังยามนี้คุณน่ะ นอนลุกขึ้นแล้วก็กวนหมู่ตัวจ้ะ ไปเฮาหนูสิพาไป ชมบรรยากาศจ้ะโอ้ย ชมบรรยากาศกันซะ เห็นมาจ้ะ เห็นคนบ่ฟังตรงข้ามมันจ้ะ น้ำใสใสระเบิงเนี่ยพุ่นพุ่น พุ่นอ่ะ เบิ่งจังซี่เนาะ น้ำใสมีแต่ก้อนหินพุ่นน่ะ แม่พี่น้อง น้ำบักใสนึง เลือกอยู่เด้ ว่าหันคนอันเขาเจ้าลอยน้ำมาจากฝั่งตรงข้ามพุ่นจ้ะลอยข้ามมานี่ ข้ามมาฮอดนี่ ข้ามมาฮอดนี่เขาเจ้าก็ข้ามกลับคืนไปอีกพุ่นไหมหนาวๆลมๆซะแล้วไหมจังได๋เขาเจ้าจังลอยได้ หนูคงย้านเพิ่นแข็งอยู่ย้านตายแข็งซะเนาะซั่นดอก ย้านเขาตายเขาเลยบ่ย้านเขาตายเฮาเลยย้านเขาตาย นั่นน่ะ หนาวพี่น้องหนาวจนว่าขี้มูกไหล แต่ว่ามันทางแดดดีอยู่มื้อนี้ อาทิตย์หนึ่งแล้วอันฝนตก ตกแล้วอัน มันบ่มีแดดบัดมื้อนี้มันเริ่มแดดมื้อแรกคนบัดมาหลายบัดนี้ พุ่นน่ะเป็นตาย่างอยู่เด้อจ้ะ ตะเว็นตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่าจ้ะสิทุ่มหนึ่งยังมีแดดอยู่ ขี่รถออกมาจากฝั่งตรงข้ามพุ่นล่ะ ทางพุ่นล่ะหนูขี่มา ฝั่งตรงข้ามขี่อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมานำทางเรื่อยๆโค้งมานี่ แล้วเบิ่งพระเอกหนูนอน <laughs> แล้วเบิ่งพระเอกหนูนอนขึ้นอืดอยู่พุ่นนะ เอาไปจอบเบิ่ง เอาไปจอบเบิ่งเพิ่น เอาผ้าห่มมาพร้อมเด้ มันหนาว บ่ธรรมดาเด้
Was?
ก็เซ็กซี่นะจ๊ะเราเบิ่งนะเพิ่นน่ะ ไม่เซ็กซี่เซ็กซี่แมน นี่ก็จักรยานคู่ใจ จักรยานเพิ่น โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นฝั่งตรงข้ามเขาเจ้าลอยน้ำอยู่พุ่น พุ่นน่ะเบิ่ง
Oh.
มุมใหม่มุมใหม่อยู่พุ่นจ้ะ เห็นบ่ เห็นไหมจ้ะ มุมใหม่มุมใหม่ แปะแดงๆพุ่นนะพี่น้อง มีแต่มุมใหม่มุมใหม่อยู่หนาวปานใดก็พากันลอย คนหลายอยู่เด้จ้ะพุ่นน่ะฝั่งตรงข้าม พุ่นน่ะ ฝั่งพุ่นคนหลายจ้ะฝั่งนี้คนบ่หลายเพราะว่า มันฝั่งตรงข้ามน่ะมันสิมีให้จอดรถจ้ะมันสิมีลานจอดรถบัดนี้ บางคนเขาเจ้าก็มีจักรยานปั่นอ้อมมาพี่เขาเจ้าก็นั่งแถวใกล้ๆจ้ะ คันผู้ใดมีจักรยานเขาก็ปั่นมาฮอดพี่ มันจังค่อย หาดทรายมันกว้างกว่ากันจ้ะเห็นบ่หาดทางพุ่นมันแคบเด้หาดทางนี้มันกว้างจ้ะ หาดทางนี้กว้าง หาดหม่องมันหนูอยู่มันกว้าง ป้าเฮานี่พายางไปทางพุ่น พูดนี่พายางไปทางพุ่น แล้วจ้ะฮู้ปั่นจักรยานลงมานี่แหละจ้ะ นี่ มันทาง ก็มีคนซุหม่องจ้ะมีคนแหน่ใหญ่ๆอยู่ซุหม่อง บึงเนาะ น้ำใสดีๆพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ใสเนาะจ้ะ น้ำสดใส คนก็เริ่มสิเมื่อแน่จ้ะเพราะว่ามันอันนี่ มันค่ำแล้วมันสิทุ่มนึงล่ะ ไปต่อเฮาย่างไปทางบุตรย่างไปทางพระเอกอีกจ้ะ บรรยากาศจังซี่อยู่เยอรมันนี่หลายอยู่เด้อจ้ะมีน้ำมีอันธรรมชาติหลายอยู่บ้านเขาเจ้ามีหม่องปั่นจักรยานหลายหม่องนั่งเล่นหลาย พี่น้องเป็ดจ้ะเป็ดมีฮอดแม่กับลูกจ้ะ ระวังนะ สิแม่นบ่แม่นโอ้บ่แม่นเป็ด รถดัก บ่แม่นเป็ดจ้ะ นี่ ห่านแม่กับห่านพ่อกับห่านลูกแม่จ้ะพี่น้องแล้วเบิ่งนะ อุ้ย แล้วเบิ่งนะตัวนี้แม่
Scared you make.
<laughs> พระเอกว่า อย่ามันมาอันตอดพะนะ เฮ้ยระวังมันมาแล้วเฮ้ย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 ระวังระวังระวัง ระวังนะพี่น้อง ไปแล้วมันเห็นคนไปแล้วจ้ะ ไปแล้วไปแล้วไปทางนี้อ้อมไปทางนี้ครับ
You stand up.
เสร็จละ เสร็จละโอ้พุ่นตัวนี้น้อยหนูก็เห็นตัวนี้น้อย ไม่ได้พี่น้องมันสิไปลอยน้ำมันนี่ <laughs> เป็ดน้อยๆ เพิ่นสิไปกินหญ้าคือเขียวนั่นอยู่ในน้ำบ่จักหั่น ไปแล้วพี่น้อง มื้อเว้นนี่เพิ่นมาเทื่อนึงแล้วตัว เพิ่นเห็นพวกหนูนั่งกินข้าวเพิ่นเลยมา เพิ่นได้ย่างมาไกลๆเพิ่นว่าหอมเนาะกินจั่งใดบ่แต่วิแท้หอมปลาแดก นี่แท้หอมปลาแดกตำบักหุ่งหนู ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่กับข้าวเหนียว มันบ่ฮู้จักดอกมันเดียวเบิ่งแล้ว แล้วว่า <laughs> พระเอกหนูนอนได้พุ่นน่ะห่มผ้าพร้อมเว้ย คักขนาดเพิ่น เท่ขนาดอีพอ หมดอยู่นั่นความเท่ ว่าเป็นคนกำลังว่าเป็นคนเมื่อจ้ะคนมาใหม่ก็มีอยู่จ้ะ ซุมเขาเจ้ามาใหม่ก็มี พุ่นน่ะตัวหนึ่งอยู่ในกลางน้ำพุ่นจ้ะเป็ด พุ่น ตีปีกพับอยู่กลางน้ำพุ่น อยู่นี่มันอยู่ลึกเด้อจ้ะถนนมันสิอยู่สูงๆช่วงริมปลายต้นไม้พุ่นน่ะ บัดนี้พวกหนูก็สิขี่ลงมาคล้ายๆมันเป็นหลุมเป็นนี่เป็นหุบอยู่หม้องบึงเนี่ย เน็ตบ่ดี <laughs> ลมแฮง ลมแฮงผานั่งมันปลิว <laughs> ผาสาดมันปลิวจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะความเลิกของน้ำจ้ะพุ่นพุ่น จนว่าเขียวลือๆเลิกเติบเด้พุ่นน่ะ ทั้งใสทั้งลึก เอาภาพสวยๆเท่านี้ค่ะ สวยๆภาพสวยๆสิ งามแล้วจ้ะ ธรรมชาติ หนูบ่กล้าลงเนาะมันหนาว พี่น้องกำลังสิเมื่อจ้ะบัดนี้ กำลังสิเตรียมตัวกลับบ้าน พระเอกเก็บสาดเก็บเสื้อแล้วเก็บสาดเก็บเสื้อเก็บผ้าห่ม เตรียมตัวทกลับแล้วจ้ะค่ำแล้ว สิ2 ทุ่มแล้วจ้ะ มันล่ม Help me ตะเวนกำลังสิตกดินจ้ะ ตะเวนกำลังสิตกดิน เห็นปะ ตะเวนกำลังจะตกดิน เกือบ2 ทุ่มจ้ะ ปั่นจักรยานกลับบ้านก็อีกประมาณ 40 นาทีจ้ะฮอดบ้าน พุ่นน่ะเสียงเขาเจ้าเปิดเพลง คนกำลังสิลังเมื่อจ้ะ จ้าพี่น้องคลิปนี้ซ้ำอีกก็ได้จ้าพอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า